มีเบอร์ติดต่อนะครับนี่ มาแล้วร้านลูกชิ้นเรามาแล้ว <laughs> นี่ครับเราก็มา เที่ยวหัวหินกันแล้วก็จะมากินลูกชิ้นร้านนี้
เมาค่ะ
<laughs> อ๋อนี่นะครับ
มีไก่ย่างไหมฮะไก่ย่าง
ร้านลูกชิ้นอะไรนะแยกอะไรนะพี่
เยียบประมงฮะ
แยกประมง แหม
ไม่มีใครหมึกเหรอคะวันเนี้ย
ใครมาเที่ยวหัวหินก็
อ๋อ
มา ตรงนี้นะแยกประมง
ตรงนู้นสี่แยกไอ้ สี่แยกพระพานู่น
นี่ลูกชิ้นเพียบ วันนี้ก็จัดร้านใหม่เนี่ย โอ้ลูกชิ้นเพียบ ปิดนู่นแหละตีห้า
ตีสี่
ตีสี่
พี่เอาอะไรอ่ะ
<laughs> ประมาณตีสี่นะ ลูกชิ้นย่างนะครับ ร้านลูกชิ้นย่างที่มันจะมีไฟกระพริบอย่างนี้ นะ ใครเห็นตามทางก็โบกเรียกได้นะ หัวหิน สายดึกจะต้องมากิน
มีไก่ย่างก็อร่อยนะ
ไก่ย่างก็มานี่ไก่ย่างเพิ่งเห็นนะเนี่ยปกติ
ถ้าเพิ่งมา
ครับกำลังย่าง
ปูมีสีขาวเนี่ย
มีเบอร์ติดต่อนะครับนี่ถามได้ว่าอยู่ตรงไหนของหัวหิน
กินบ่อยจนต้องย่างเอง
อ่า ทำทรง
มีไก่ด้วยนะ
มีไก่ด้วยไก่เพิ่งมาเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาใหม่ ปกติไม่เห็น ย่างอะไรแล้ว ปิดตีสี่นะครับร้านนี้
โหพี่ติดปิดตีสี่นอนกี่โมง
ใช่ออกมา
ตอนเช้า
มามาตีสาม
<laughs> มาที่สาม
บ้าเหรอ
เฮ้ยไป
<laughs> ไม่ใช่
ออกมาสี่ทุ่มกว่า
นู่นบ้านอยู่คอกม้านู่น
บ้านอยู่อยู่ไกล
นู่นนะข้ามเขามา ข้ามเขามาเห็นอยู่ผมขับอ่ามาแล้วมาแล้วไปจอดไปจอดเก้าสี่ก่อนใช่ไหม
ไปหน้าวันได้แลนด์
อ่าหน้าวันเดอร์แลนด์ก่อนตรงนั้นคนเยอะ
เผื่อไปเจอกันในครีเอเตอร์
อ่าเดี๋ยวต้องเห็นผมบ้างแหละ ผมทำช่องอยู่
<laughs>
แป๊บเดียวครับไม่ไม่นานนะย่างไม่ได้นานเลย พี่เขาจะย่างข้างนอกไหมข้างในไม่สุก
แต่ไหนเย็นเจี๊ยบ
ไม่ใช่ <laughs> เกินไป
ไม่ใช่
อะไรอร่อยจริงๆอร่อยจริง
พวกนี้มันพวกนี้มันสุกง่ายเราแค่
อยู่แล้ว
ย่างไฟแรงๆแป๊บเดียวแหละ
อร่อยจริงบอกเลย
ใช่ น้ำจิ้มก็สูตรเด็ดครับ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ใช่ สูตรโบราณคิดเมื่อวานนี้แหละแต่ว่าโบราณมาก่อน
ต้องช้า เมื่อวาน
ไฟอ่อนๆนะลูกชิ้นต้องย่างแบบนี้
วันนี้ไม่มีปลาหมึก
มึงไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาแล้ว
ปกติต้องมี
มีไข่หมึกนะ
ไข่หมึกอร่อยมาก
แต่เดี๋ยวนี้หายากครับ เพราะลมแรงเรือประมงไม่ออก
แพงด้วย
พ่อค้าบอกมึงไม่พูดมาก พี่เขาใจดี
ตัวจะหมึกหาตัวผู้ไม่ได้ มีแต่ตัวเมีย
ตัวเมียมีตัวเมีย
นี่ขนาดนี้เวลาตีหนึ่งนะ
นี่ตีหนึ่งดู ตีหนึ่ง อืมตีหนึ่ง เปิดทุกวัน
ตั้งแต่สี่ทุ่มใช่ไหมคะออกมาแต่สี่ทุ่ม
ทุกวันอะไรทุกวันอะไรไม่รู้
ตีสี่ แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่ลง
ต้องโทรมาก่อนนะถ้ามาถ้ามาแบบ สี่ห้าทุ่มอ่ะ
นี่นี่เบอร์นะคะเบอร์ติดต่อถ้าใครแบบสั่งจอง แคปไปเลย
อ่า โอเคเดี๋ยวไปลองชิมกัน นี่ไก่นะเมนูใหม่ไก่แดงในตำนาน อืม ร้อน นุ่ม อ๋อหอมร้อน
ร้อน
อร่อยครับนุ่มนุ่มนุ่มจริง นุ่มมาก
ไข่แดงในตำนาน
ไก่แดงตำนานสูตรเมื่อวาน
นี่ย่างแต่เมื่อวานแล้ว ไม่ใช่ ไป แล้วนะครับลูกชิ้นย่าง นะข้างนอกไหม ข้างใน
ไม่สุก
เย็นเจี๊ยบ
<laughs> ผู้เลน
ไม่ใช่ไฟมันแรงกินได้ อร่อย มันจะกลิ่นหอม
อร่อยมากกินบ่อย
น้ำจิ้มเขาอร่อยแต่ผมไม่ค่อยกินน้ำจิ้ม คนกินก็คือตากล้อง
Yeah.
เลยว่างก็มากินนะครับใครมาเที่ยวหัวหินอย่าลืมมาเขาเรียกว่าแยก แยกประมง ตรงนี้ ปิดตีสี่